เอาล่ะสวัสดีครับผมสำหรับอาทิตย์นี้เรื่องย้ายเรื่องใหญ่นิดหนึ่งสำหรับคนทำงานหรือว่าคนอยู่สายครีเอทีฟก็แล้วกันนะ Adobe ถูกฟ้องครับผ่าน ftc ของอเมริกาเขาเป็น Trade and Commerce ไม่รู้ประเทศไทยแปลว่าอะไร พวกการค้าขายอะไรประมาณนี้กรมการค้าเหรอไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแปลว่าอะไรแต่ว่ามันคือการนั่นแหละฟ้องในส่วนของมีข้อเสนอที่ไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภคก็แล้วกันบ้านเรามันก็มีคุ้มครองผู้บริโภคด้วยก็ปนๆกันอะทำหน้าที่ไม่เหมือนกันก็แล้วกันเอาละหลายๆคนที่ติดตาม Adobe ด้วยในเดือนนี้ก็จะบอกว่าโหโดนเยอะจังเลยมีเรื่องเยอะกันเลยไม่หยุดใช่ไหมเนี่ยมันก็มีความน่าเกี่ยวข้องกันอยู่แต่พูดอีกทางหนึ่งก็อาจจะบอกได้ว่าทางองค์กรนั้นนะเขาก็เรียกว่าจังหวะพอดีเหมือนกันนะฮะอาจจะต้องเท้าความกันสักนิดนึงก่อน ประมาณ2สัปดาห์ก็คือต้นเดือนอ่ะต้นเดือนก็แล้วกันต้นเดือนมิถุนายนนะฮะถ้าใครได้ใช้ Photoshop หรือว่าใครใช้งาน Adobe ทั่วไปอยู่แล้วก็จะแบบว่าเปิดขึ้นมาแล้วเจออ้าวมีข้อความบอกว่าให้ยอมรับข้อตกลงใหม่ก่อนสักนิดนึงซึ่งจริงๆมันก็เขามาเคลียร์ทีหลังแล้วแหละว่ามันไม่ได้ใหม่มันเหมือนกับแค่ว่าเปลี่ยน wording นิดหน่อยแบบว่าให้มันครอบคลุมสิ่งที่เขาทำเพิ่มขึ้นด้วยความที่ยุคนี้เขาก็มี AI อะเนาะมี AI มาช่วยงานแล้วก็เหมือนกับอยากจะใช้ไป gen งานให้เอาไปสอนงาน AI หรือเปล่าอันนี้บอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าหลายๆคนที่มาพูดก็คลุมเครือหลายๆอย่างมีศิลปินเหมือนกันที่ออกมาบอกว่าเฮ้ยงานฉันไปโผล่ที่หน้าเว็บพวกคุณแล้วก็แบบว่าทำไมมันใช้ชื่อฉันเราแต่ฉันไม่ได้ทำอะไรเงี้ยเพราะว่ามีคนเหมือนกับว่า generate ผ่านชื่อเขาไปอะไรเงี้ยเนาะก็อันเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็แล้วกันคือก็กลับมาที่ข้อตกลงนี่แหละมันโผล่ขึ้นมาแล้วมันก็ต้องกดตกลงคือต้องยอมรับเท่านั้น ถ้าไม่ยอมรับก็คือเข้าไปใช้โปรแกรมไม่ได้โปรแกรมปิดตัวซึ่งอันนี้ก็จะไปต่อกับข้างหลังทีหนึ่งก็นั่นแหละต้องกดตกลงคนนี้เขารีบเขาก็คงจะไม่ได้ดูอะไรแต่คนที่มีเวลาอ่านเขาก็บอกว่าเฮ้ยทำไมข้อความตรงนี้ส่วนของเรื่องการดูงานดูอะไรพวกนี้หรือว่าเรื่องของสิทธิ์ทั้งหลายทำไมมันดูแปลกๆทำไมมันเหมือนกับว่า Adobe ดูจะมีโอกาสหรือมีสิทธิ์ที่จะเจาะไม่เรียกว่าเจาะดีกว่าเรียกว่ามีการเปิดไฟล์ได้โดยที่แบบไม่ต้องขออนุญาตเราก่อนอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าขอเข้ามาดูงานได้และทีนี้พอมันเป็นงานที่แบบว่ามันมีลิขสิทธิ์ว่ามีการเซ็นสัญญาห้ามเปิดเผยอะไรเงี้ยคนก็จะห่วงกันหรือว่าคนที่แบบว่าจะว่าไงอ่ะก็ห่วงว่างานตัวเองจะโดนก๊อปไปง่ายๆก็จะแบบว่าไม่ชอบกันนะเนาะ ฉะนั้นก็จะแบบว่าต้องการยกเลิกกันสักนิดนึงมันแปลกมันคงไม่แปลกอ่ะบางคนก็จะแบบแห่กันไปยกเลิกช่วงนั้นก็เลยจะแบบว่าเป็นผลมาตรงนี้แหละก็ท้ายที่สุดแล้วในเรื่องนั้นน่ะ Adobe ก็บอกว่าเอ้ยโอเคเราอาจจะเขียนให้เข้าใจผิดได้หรือว่าจะทำให้แบบว่าคนตื่นตระหนกได้เพราะว่ามันก็คือข้อตกลงเดิมที่ เราอยากให้เข้าใจมากขึ้นอะไรของเขานั่นแหละพูดไม่ถูกเหมือนกันอ่านแบนมาก็รู้ซับซ้อนและงงเหมือนกันก็แค่บอกว่าเออเนี่ยก็สิทธิ์ก็อะไรก็แล้วแต่แล้วก็มันก็ถือว่าเป็นการยื่นสิทธิ์ให้กับคนที่มีการซับกับตัว Creative Cloud อยู่แล้วแบบว่าเขาเหมือนกับมีแพลตฟอร์มที่ใช้แชร์ผลงานด้วยนิดนึงอ่ะก็เลยเหมือนกับต้องใช้สิทธิ์ต้องได้การรับการยอมรับสักอย่างเพื่อที่จะแบบว่าเอาของขึ้นไปวางไว้บนนั้นได้หรือว่าให้เขาสามารถกระจายได้โดยที่ไม่ติดค้างอะไรกันอันนี้ก็อีลุงตุงนังในเรื่องกฎหมายนิดนึงแต่ใดก็ตามนะอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าพอคนมันกลัวว่าเฮ้ยงานจะถูกเจาะเข้ามาดูเล่นหรือคนจะแอบเปิด Adobe แอบเปิดมาดูงานเป็นความลับงานที่แบบว่าให้คนอื่นดูยังไม่ได้อย่างเงี้ยหรืองานที่ save ไว้แล้วแบบจะเอาไปเลยเหรออะไรเงี้ยเขาก็มีคนแห่ไป cancel แต่ cancel ไม่ได้ ซึ่งนี่ก็คือเรื่องที่ ftc ฟ้อง ก็คือว่าเป็นการให้สัญญาแบบไม่เป็นธรรมทำไม cancel ไม่ได้ เพราะว่าเขาจะมีดีลแบบรายปี แต่รายปีจริงๆไหมมันก็คือการจ่ายรายเดือนแต่ว่าทำสัญญาเป็นปีอ่ะเหมือนกับเวลาเราซื้อโทรศัพท์แล้วติดสัญญาเนาะประมาณนั้น หรือว่าซื้อค่ายเน็ตก็คือช่วง1ปีที่ทำสัญญาไว้แล้วเรายกเลิกไม่ได้ ถ้ายกเลิกมีค่ายกเลิกสัญญามีค่าฉีกอะไรเงี้ย ซึ่งตัวเลขก็อาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ละมั้งดูจากการฟ้องแล้วเนาะเห็นเขาเขียนกันอย่างนั้น แล้วก็มาเจอกับเรื่องจังหวะของการที่ว่าข้อตกลงใหม่มันไม่ดีก็คงแปลว่ามีคนมายกเลิกเพิ่มขึ้นอะเรื่องเลยแดงขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าอ้าวยกเลิกกันไม่ได้ พอโทรไปหา customer service โทรไปหาศูนย์บริการอะไรเงี้ย call center ไม่รับบ้าง วางสายทิ้งบ้าง ให้วนลูปคุยกันบ้างอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือคนที่อยากจะยกเลิกณเวลานั้นน่ะพอทำไม่ได้ จนกว่าจะแบบว่าครบตามกำหนด1ปีที่ถูกสัญญาไว้แล้วก็ถึงจะแบบยอมยกเลิก ซึ่งบางคนมันอาจจะแบบอีก 11 เดือนหรือเปล่าก็ไม่รู้อย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคเนาะก็คือต้องจ่ายตังค์ไป หรือบางคนบอกยกเลิกผ่านสายโทรศัพท์ไปแล้ว แต่จริง ๆ ก็คือไม่ กลายเป็นว่ามันวิ่งต่อไปอีกเรื่อยๆ เราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้โดนสัญญาแบบไหนไป ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับการที่แบบต้องฉีกแล้วเสียค่าทำไปนะจากการที่แบบอยู่กับมันมาหลายปี แล้วก็ หรือบางคนอยู่กับแป๊บเดียวมันก็น่ากลัวอยู่ดีอ่ะเพราะเงินมันก็ไม่ใช่น้อย ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่สัญญาจริงๆมี2แบบก็คือรายเดือนรายปีนั่นแหละแต่รายปีมันคงคุ้มกว่าละมั้งและด้วยความที่ว่ามันอยู่ในลิงก์ซ่อนลิงก์อะไรที่มันแบบว่า ต้องไปกดดูไปเนี่ยก็เวลาเรากดยอมรับสัญญาต่างๆข้อตกลงต่างๆหลายๆคนก็มันก็ไม่ค่อยมีเวลามานั่งอ่านทั้งหมดอยู่แล้วเนาะ ฉะนั้นมันก็จะมีคนที่ข้ามไอ้ที่แบบว่าต้องติด1ปีอะไรเงี้ยมีค่าฉีกสัญญาเนี้ยไปแน่นอน หรือมันซ่อนอยู่ที่หน้าอื่นแล้วก็ไม่ทันได้ดูด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ไงมันถึงเป็นการฟ้องขึ้นมาได้ ก็นั่นแหละฮะ มันก็คงจะเป็นเรื่องที่อาจจะเรียกว่ามีจุดเชื่อมโยงกันนิดนึงแต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดก็เป็นไปได้อันนี้ก็ต้องมาดูต่ออีกว่าจะเป็นยังไงต่อไปเหมือนกับจะมีการตัดสินหรือว่ามีการไต่สวนกันเร็วๆนี้แล้วก็ มารอดูกันก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าบริษัทนี้โดนหมั่นไส้มาค่อนข้างเยอะแต่บอกจะไม่ใช้ก็ไม่ได้เพราะความที่คนเรียกโปรแกรมแต่งภาพเป็น Photoshop ไปแล้วทั้งที่เดี๋ยวนี้แม่งมีเยอะมากมีคนออกมาบอกด้วยว่าก็มีทางเลือกอื่นเยอะแยะไปเนาะเราก็อาจจะลองหาดูอีกนิดนึงก็แล้วกันไม่แน่ใจเหมือนกันมันก็ใกล้สมควรได้เวลาแล้วแหละ <laughs> รออีกนิดนึงนะฮะ After Effects ยังเป็นอันที่เรายังหาตัวแก้ไม่ได้ใครมีอะไรแนะนำมาแนะนำนะฮะก็ผ่านไปกับเรื่องของ Adobe นะฮะเรามีอีกเรื่องที่มาฝากกันในที่สุดคลิปใหม่ของช่องใหญ่เราจะลงมาแล้วนะฮะก็น่าจะลงวันเดียวกันกับที่ปล่อยคลิปนี้แหละฮะ ถ้าจำไม่ผิดคือน่าจะเป็นวันศุกร์ที่ 21 นะครับผม ตรงกับอีกวันหนึ่งที่เป็นวันสำคัญนะฮะชาว Elden Ring ฮะ Shadow of Erdtree จะปล่อยออกมาแล้วต้องไปกดแล้วล่ะ <laughs> เสียตังค์ ก็ไปดูคลิปวิดีโอใหม่แล้วด้วยนะฮะเป็นเกี่ยวกับเกมเก่าอีกเกมหนึ่งที่เราเคยเรียกว่าเกริ่นไปนิดนึงแล้วด้วยก็ให้กำลังใจเข้าไปช่วยดูกันเยอะๆแล้วก็ซับกันเยอะๆนะครับผมช่องนี้ด้วยเพื่อเป็นการ support นะฮะแล้วเราจะได้มีคอนเทนต์ต่างๆให้ดูอีกนะฮะประมาณนี้แล้วกัน นิดๆหน่อยๆบ๊ายบาย